สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าจากดาวเหนือ วันนี้เราจะพาคุณลุยป่าฝ่าสายหมอกไปคว้าความลับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ที่ไหนไกล แต่มันคือกิ่งก้านและรากไม้ที่ซ่อนเรื่องราวสุดลึกล้ำเอาไว้ มาครับ มาเรียนรู้วิธีถ่ายภาพต้นไม้ให้มีจิตวิญญาณ ให้มันเล่าเรื่องได้มากกว่าแค่ภาพนิ่ง เริ่มต้นง่ายๆ แค่สังเกต ปล่อยใจให้ว่างแล้วมองหาความโดดเด่น จะเป็นต้นไม้ตายซากสุดสง่ากลางทุ่งกว้าง หรือต้นจิ๋วที่แทรกตัวขึ้นจากซอกหินก็ได้ ความขัดแย้งพวกนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของพลัง ต่อด้วยเรื่องเวลา บอกเลยว่าสำคัญสุดๆ แสงสีทองนวลตาก่อนอาทิตย์ตกคือทีเด็ด มันจะขับเน้นเปลือกไม้ให้ดูมีมิติ มีความลึกเหมือนภาพวาดสีน้ำมันระดับโลก มาที่การจัดองค์ประกอบกันบ้าง อยากได้ความมั่นคงต้องสมมาตร แต่ถ้าอยากสื่อถึงความเหงาหรือความลึกลับ ต้องจัดวางแบบเอียง หรือเน้นพื้นที่ว่างให้เยอะเข้าไว้ อย่าลืมเช็คฉากหลังด้วยละ ต้องส่งเสริมให้ต้นไม้ของเราเด่นที่สุด จัดรูรับแสงให้กว้าง สร้างโบเก้ละมุนละมุน ดึงคนดูให้หลุดเข้าไปในโลกแห่งจินตนาการที่ความจริงกับความฝันมาบรรจบกัน ทุกครั้งที่คุณกดชัตเตอร์จำไว้เลยว่าคุณไม่ได้แค่ถ่ายภาพสิ่งมีชีวิต แต่คุณกำลังบันทึกความทรงจำและจิตวิญญาณแห่งกาลเวลา ถ้าคุณหลงใหลในมนต์เสน่ห์ของภาพถ่ายแบบนี้ รีบกดติดตามช่องเรื่องเล่าจากดาวเหนือไว้เลย แล้วมาค้นหาความลับของโลกใบนี้ไปพร้อมกันในครั้งหน้า เจอกันค่ะ